ครับเรามาดูอำเภอคลองขลุงนะครับจังหวัดกำแพงเพชร อำเภอคลองขลุงอาชีพหลักก็คือทำนาเป็นหลักเลยนะครับ ผลไม้ที่ขึ้นชื่อก็มีกระท้อนนิดหน่อยมาขาย ช่วงฤดูกระท้อนนะครับ อำเภอคลองขลุงนี่ก็ เป็นอำเภอที่ติดแม่น้ำปิงนะครับ แล้วมีที่ราบกว้าง นะครับ เนี่ยครับคือคลองในคลองขลุงที่เราเห็นนั่นคือคลองขลุง นะฮะ เป็นแม่ลำน้ำหลัก ที่ไหลหล่อเลี้ยง ไปลงแม่น้ำปิง นะครับ ร้านอาหารและ ตัวเมือง เก่าก็อยู่ริมแม่น้ำปิง นะครับอันนี้ก็คือ เส้น พหลโยธินนี่จะเป็น ตัวเมืองใหม่นะครับ ที่นี่ก็ มี โรงสีขนาดใหญ่มากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ตัวเมืองคลองขลุงนะครับตัวอำเภอคลองขลุง ถ้าลงมาจากเหนือก็แยกซ้ายเข้าไปนะครับ ไปที่ตัวอำเภอ นี่ครับ เริ่มเข้าไปในตัวอำเภอคลองขลุงแล้วครับ นี่เป็นทางเข้านะครับ โรงพยาบาลคลองขลุงนะครับ นี่ก็เริ่มเข้าชุมชน แล้วครับ ผ่านธนาคารต่างๆนะครับ นี่นะครับ ก่อนจะข้ามสะพานข้างหน้านะครับ ข้างหน้าคือแม่น้ำปิง นี่ครับตัว นี่แม่น้ำปิง ส่วนสะพาน อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร นี่ครับ ทางนู้นเป็นสะพานรุ่นเก่านะครับขนาดเล็ก นะครับ นี่ก็เริ่มเข้าตลาดอีกฝั่งหนึ่งของ แม่น้ำปิงนะครับ นี่นะครับเป็นรูปช้างนะครับโคม ไฟเป็นรูปช้าง นี่นะครับ ซ้ายอีกทีน่าจะเข้าเมือง ตัวเมืองอีกทีนะครับใหญ่นะครับอำเภอคลองขลุง เส้นนี้ไป อีกเส้นหนึ่ง ไปได้หลายทาง นะครับ นี่นะครับ ตัวเมืองคลองขลุงนอกจากจะติดถนนพหลโยธินแล้วยังมีเส้นในอีกนะครับอันนี้คือเส้นในนะครับ ใหญ่ครับผม อาชีพหลักๆก็คือทำนาครับอำเภอคลองขลุงเนี่ย อุดมสมบูรณ์มากในการ ทำไร่ทำนานะครับ นี่ครับขับมาเป็น 4-5 กิโลยังไม่ สิ้นสุดชุมชนเลยนะครับ แสดงว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่ นะครับมีความ อุดมสมบูรณ์เศรษฐกิจดีนะครับ สังเกตร้านขายเครื่องมือการเกษตรร้านอะไรเยอะมากครับ นะ เส้นนี้ก็ไปกำแพงเพชรได้นะครับเส้นนี้เป็นเส้นลัด นะครับ แล้วก็ไปอำเภอไทรทองได้นะครับ นี่ใหญ่สุดแล้วครับโอ้ตลาดใหญ่ชุมชนอยู่นี่เอง นะครับชุมชน Khlong Khlung นี่ก็เป็นตลาดนัดนะครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากครับ ตรงนี้แหละจุดศูนย์กลางของอำเภอคลองขลุงนะครับ ของธุรกิจนะครับเนี่ยตรงนี้โอ้ ใหญ่ใหญ่ โอเคนะครับ สำหรับอำเภอคลองขลุง อำเภอที่ใหญ่มากของกำแพงเพชรนะครับ